ประการที่สองเหตุปัจจัยที่จะสัมฤทธิ์ผลก็คือเนื้อนาบุญ แล้วก็ประการที่สามนี่สำคัญมากเลยคือการ รู้หลักในการ ทำบุญ คือการตั้งเจตนาหรือการเข้าใจหรือรู้หลักเนี่ยตัวนี้ก็สำคัญ ดังจะมีตัวอย่างให้เห็นว่าบุญของคนคนหนึ่ง เขาอธิษฐานบุญนะโยมอาตมาก็ห่วงโยมเสมอเลยเวลาโยมอธิษฐานเนี่ยกลัวว่าชาติหน้าเนี่ย ปรโลกหน้าเนี่ยโยมจะพบพระศรีอานจริงๆโยมจะเป็นคนมั่งมีสีสุขจริงๆเลยแล้วปัจจุบันเนี่ยโยมไม่รู้กันเลยนะที่ผ่านมาอาตมาถามโยมกี่คนกี่คน เวลาพระเดินผ่านหน้าบ้านโยมโยมก็อธิษฐานแล้วตอนใส่บาตรพระโยมไม่นึกผลปัจจุบันจึงไม่เกิดโยมฟังตรงนี้นะ อนาภาระเนี่ยก็คล้ายๆกัน อนาภาระมีศรัทธา ในกรรมบทนะมีศรัทธาทานก็บริสุทธิ์ใส่บาตรให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าอธิษฐานเหมือนกันโยม
กันเพื่อกันเพื่อ
อธิษฐานว่าดังนี้เกิดภพหนึ่งชาติใดข้าพเจ้าขอให้พบกับคำว่าไม่มี
ไม่พอฟ้าอะไรก็มาไหม
พอเกิดมาพบอีกชาติหนึ่งไม่มีจริงๆเลย อนุ อนาภาระอีกชาติหนึ่งก็เป็นอนุรุทธะตอนเด็กๆไปเล่นสกา
กันหน่อย
แล้วปรากฏว่าแพ้แล้วก็ต้องเสียขนม เมื่อขนมหมดจึงให้ทหารไปขอขนมจากแม่แม่กลัวว่าอนาภาระจะไม่รู้คำว่าไม่มี จึงเอาถาดต่อไปให้ แล้วเทวดาก็ดลบันดาลให้ในถาดมีขนมชื่อว่าไม่มี นี่ผลของทานอธิษฐาน แต่ใส่บาตรต่างกับนางอุตตรมาตา อุตตรมาตาไม่ได้อธิษฐานนะโยมอุตตรมาตานี่กำหนดจิตตอนของใส่บาตรพระ แกว่าดังนี้แกบอกว่าข้าพเจ้าขอพึงเป็นผู้มีส่วนในธรรมอันพระคุณเจ้าเห็นดีแล้วพระสารีบุตรออกจากพระนิโรธสมาบัติเห็นไหม อนาภาระใส่บาตรให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เนื้อนาบุญพระสารีบุตรออกจากนิโรธสมาบัติก็เนื้อนาบุญแต่ อุตตรมาตาภรรยาของนายปุณณะไม่อธิษฐานแต่กำหนดจิตเพราะฉะนั้นโยมกำหนดจิตเลยตอนนี้กำหนดจิตให้กับใครก็ได้ถือโอกาสพระเป็นร้อยสิบวันเป็นพันขณะที่ข้าวถึงบาตรพระ แล้วก็กำหนดไปด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอดลบันดาลคุณค่านี้ปวดท้องไปหาหมอหมอไม่รู้ว่าเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาหาอาตมาเนี่ยปวดหัวเดี๋ยวหายถ้าเป็นโรคกรรมถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับไมเกรนไม่หายแผนปัจจุบันไม่หายถ้าเป็นโรคกรรมไม่หายผีเข้าก็หายมาแล้วโดยการ โดยการกำหนดจิต เมื่อถวายของให้กับภิกษุโดยเฉพาะสังฆทานแบบนี้ จะมีผลมากเลยนางอุตตรมาตากลับไปบ้านโยมหลังบ้านนางเป็นที่ดินเป็นทองหมดเลย แล้วพระราชาก็มาขนทองออกไปพอไปถึงวังทองกลับเป็นดินเพราะไม่ได้เป็นสมบัติของพระราชาดังนี้เป็นต้น ญาติโยมไม่เคยเข้าใจในขณะที่ทำบุญต่อไปนี้เปลี่ยนเป็นกำหนดเพิ่มนิดนึงเมื่อของถึงบาตรพระกำหนดเพิ่มว่าจะขออะไรก็แล้วแต่ขณะนั้นให้ตั้งจิตแล้วกำหนดขณะถึงขณะถึงขณะถึงอย่าละเลยในการใส่บาตรเป็นต้น ทีนี้บุญหลายคนก็บ่นว่าตัวเองไม่มีฐานะในการทำบุญทั้งที่คำว่าบุญเนี่ยลงทุนในการเป็นวัตถุมีอยู่อย่างเดียวคือทานมัย ศีลไม่ต้องลงทุน บุญ ศีลมัยบุญอันเกิดจากการรักษาศีลเห็นไหม ภาวนาไปก็ไม่ต้องเสียตังค์เลยบุญอันเกิดจากการเจริญภาวนานะ อ่อนน้อมถ่อมตนก็ไม่ต้องเสียเสียตังค์อีกไม่เกี่ยวกับเงินเลยบุญอันเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนชื่อว่าอปจายนมัย เกิดภพหนึ่งชาติใดก็เป็นคนที่เกิดในตระกูลสูงนะ ต่อมาก็ปฏิทานมัยอุทิศส่วนบุญ บุญ บุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนบุญ ปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาเห็นไหม เคยมีคนไปเรียอะไรโยมแล้วโยมก็บอกว่า ให้ไปร้อยสองร้อยไม่รู้ว่าท่านเอาไปทำอะไรท่านเป็นพระปลอมหรือเปล่าเกิดไปเจอกับพระจริงพระจริงเอาเงินไปสร้างอุโบสถโยมจบเลย เขาเรียกว่าทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไปวันนี้เป็นวันพระพรุ่งนี้เป็นวันพระโยมไม่มีปลาโยมทุบหัวปลาทำแกงส้มมาถวายพระ ตกลงว่าโยม ได้บุญแต่ว่าไปทำบาปคือปาณาติบาตเขาเรียกว่าทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไปเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปลาไม่มีปลาตายจงทำแกงส้มที่ไม่มีปลาเนี่ยคนพอฟังธรรมแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าได้กุศลกุศลแปลว่าความฉลาด บุญแปลว่าความสุขใจดังนี้เป็นต้น นะแล้ววันนี้โยมก็ได้ใส่บาตรกับพระภิกษุเป็นจำนวนมากมาจากทั่วทั้งสาธุสารทิศชีวิตโยมนี่เอาจริงๆถ้าไม่นับวัดปากหมากวัดนิโรธนารามอาตมาว่าโยมไม่มีปัญญานิมนต์นะ โดยครอบครัวหนึ่งเนี่ยนิมนต์พระเป็นร้อยๆแบบนี้ไม่มันไม่น่าจะทำได้ ยกเว้นแต่มาวัดปากหมากแล้วจบ เขาเรียกว่ามาแล้วจบ นี่ เต็มคาราเบลมาแล้วจบสิบวันเป็นพัน แล้วพระแต่ละวัดแต่ละวัดแล้วพระปริวาสกรรม ก็ทราบกันอยู่ว่าท่านทรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย นะทรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย ก็ขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ เพื่อนสาธมิตรทั้งหลายที่ได้ตระหนักเห็นถึงการเข้าปริวาสกรรม การที่จาริกขึ้นมายอมสละจากวัดไม่ยอมเสียความสุขที่อยู่ในวัดมาร่วมประพฤติรักษาพระธรรมวินัยกิจของสงฆ์หนึ่งในกิจของสงฆ์ มีคนหลายคนถามว่าท่านปริวาสคืออะไรก็คือหนึ่งในสิบกิจวัตรนั่นเองเพราะว่าพระภิกษุต้องหนึ่งลงอุโบสถฟังปริโมกข์ทุกสิบห้าค่ำสองรักษาผ้าทอง
ข้าวข้าว ข้าวไม่มีตั้งเหมือนกันเหรอ
สามบิณฑบาตสี่กวาดลานวิหารลานเจดีย์ห้าทำวัดสวดมนต์ หกรักษาผ้าทองเจ็ดโกนผมปลงหนวดตัดเล็บแปดศึกษาปลงอาบัติเก้าเทศนาบัติศึกษาพระธรรมวินัย
เอานักอยู่ที่ไม่
สิบเข้าสู่ปริวาสกรรมโยมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลงมาเลย
โยมทั้งหลายจึงชื่อว่าต่ออายุพระพุทธศาสนา นะโยมนะ หากศาสนายังอยู่ยั่งยืนยงเราก็คงอยู่ด้วยหากศาสนาที่น่าใจเราอยู่ได้คือเราก็เหมือนรอดม้วนหมดสิ้นมรณาเพราะศาสนาแปลว่าคำสอนสอนให้เรารู้จักเป็นคนดีมีศีลธรรมเขาถึงได้บอกว่ามีคำกรสอนไว้ชัดวัดกับบ้านลองภาษาแกล้งคิดคิดถนอมร่วมช่วยกันตามหน้าที่ประนีประนอมสองฝ่ายโยมเพื่อความดีย่อมมีชัยวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
นี่ทั้งทั้ง ตาเลย จากที่ไปถึงเดี๋ยวต้นหานั้นไม่ลงไป
บ้านกับวัดผลัดกันช่วยย่อมเตือนชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ถ้าบ้านขัดวัดปูดพูดไม่ได้วัดเป็นไร่บ้านบกพร่องสมองหมางช่วยกันห่อช่วยกันพายให้เข้าทางไม่อับปรางวางใจด้วยร่วมช่วยกันนี่วัดกับบ้านวัดบ้านโรงเรียนเรียกว่าบวรพระพุทธศาสนา
ไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้พระก็ออกจาริกโยมก็ลองกำหนดนะแล้วถ้าได้ผลอย่างไรก็มาบอกกันบ้างว่าที่พระคุณเจ้าสอนว่าเรากำหนดเลยว่าขอให้ความเป็นสิริมงคลกับเราเกิดกับเราขอให้ ถ้าดีอยู่แล้วก็ขออุทิศให้กับเทวดาแล้วกันแต่ถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็ เปลี่ยนเป็นเจ้ากรรมนายเวรแต่ย้ำนะขณะถึงห้ามคุยกันขณะถึงอย่าคิดอย่างอื่นขณะถึงบัตรพระให้คิดตามคำอธิษฐานที่โยมอธิษฐานนั่นแหละแต่ขณะถึงย้ำว่าขณะถึง จะพูดไปแล้วมันก็กว้างขึ้นไปอีกเพราะไม่สามารถที่จะไปบอกโยมได้ เขาบอกว่าเวลาขอถึงบาตรพระนี่แหละผู้ทรงฌานท่านหนึ่งเขาบอกว่ามีแสงออกมาเป็นแสงทิพย์อุปมาเหมือนเราไม่มีตาทิพย์เห็นดวงวิญญาณฉันใดก็ฉันนั้นแสงทิพย์นี่มันจะออกมาถ้าเรากำหนดจิตมันจะวิ่งไปหาส่วนนั้นแหละเข้าไปรักษาเข้าปกป้องคุ้มครองเราไอ้นี่เขาเรียกว่าบุญแสงอันเป็นสิริมงคล วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พระคุณเจ้าได้ขึ้นมานัตตจาริกาพระคุณเจ้าได้ปฏิบัติศาสนากิจศาสนธรรม และบุญทั้งหลายที่ญาติโยมได้เกิดวันนี้เป็นมงคลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในสามสิบแปดวันนี้โยมมีกี่มงคลนะที่ได้รับมงคลที่หนึ่งให้ทานสองฟังธรรมสามเห็นพระคุณเจ้าเป็นจำนวนมากสี่ ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวันนี้เขาเรียกว่าทัศนานุตริยะนะถ้าเป็นภาษาพระเห็นอันยอดเยี่ยมไอ้เห็นแบบนี้แหละเวลาใกล้จะตายนะมันเป็นนิมิตมงคลทำให้โยมไปสู่สุคติภูมิ เห็นพระเป็นเป็นจำนวนมากๆนะโยมนะ แล้วเก็บเอาอารมณ์เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ มีคนบอกว่าระหว่างความดีกับความชั่วน้ำหนักอยู่ตรงไหนจริงๆวัดน้ำหนักไม่ได้อยู่ที่คนต่างหากเขาบอกว่าความดี คนดีทำง่าย ทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่ายทำดียากขึ้นอยู่กับคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของบาปและบุญดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยมันจะติดตัวตามเราไปทุกภพทุกชาติจากที่กล่าวมาแล้วว่าบุญไม่ได้แปลว่าความสุขใจบุญแปลว่าความเป็นที่พึ่งอันประเสริฐบุญแปลว่าเมล็ดพันธุ์อันงามที่จะไปส่งผลให้เราเอ่อได้ประสบกับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลแปลความเป็นบุญอย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสในภาษาบาลีไว้เหมือนกันว่าปุญญังโจเลหิทัวลังบุญอันโจรปล้นไปไม่ได้โจรจะปล้นอะไรของโยมปล้นไปได้แต่ปล้นบุญไม่ได้ ทีนี้มีคำถามว่าแล้วรู้ได้อย่างไรว่าบุญนี้มันสะสมสะสม บุญเนี่ยมันสะสมสะสม ต้องใช้ปัญญาเข้าไปแทงนะโยมนะ โยมจะมาคิดไม่ออกบอกไม่ได้บางอย่างมันต้องใช้ปัญญาเข้าไปแทง แทงตลอดเขาเรียกแทงตลอดคนบางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอาตมาเห็นมาแล้วบ้านเขาก็รวยแสนรวยคนหาดใหญ่แต่เขาซื้อลอตเตอรี่เขาซื้อเล่นๆนะโยมซื้อสนุกสนุกอย่างนั้นในใบหนึ่งไม่เกิดกับคนประเภทแบบนี้ได้ยังไงรางวัลที่หนึ่งหกล้านแต่ก็เอาเงินไปทำบุญต่อแต่คนที่หวังจะได้จะได้เนี่ยมันไปเป็นหนี้เข้าไปแล้วซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ถูกจ่ายหนี้เข้าไปใช้หนี้เข้าไปเห็นไหมคนไม่เคยทำบุญ ทำอย่างไรก็ไม่ร่ำรวยขึ้นมานี่ประเภทที่แยกออกมาเขาบอกว่าสามารถอธิบายได้ไหมว่าบุญนี้มันส่งผลเห็นบอกว่าทุกภพทุกชาติโยมเชื่อหรือไม่คนบางคนนะ มาบวช ท่องหนังสือไม่กี่วันก็ท่องได้ บางคนมีวาสนาเก่า นะเรียนรู้อะไรเรียนรู้เร็วปฏิบัติเป็นมีมันมีของเก่าอ่ะมันมีของเก่ามันสะสมเอาไว้เขาถึงเรียกว่าบุญวาสนาบางคนก็เรียกอีกอย่างนึงว่าบุญบารมีเพราะบารมีของตัวเองนี่มันเต็มแล้วไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้น จะคิดว่าให้มันรู้ได้เนี่ยต้องเอาปัญญาเข้าไปแทงมันนะ ปัญญาเข้าไปแทงที่ภาษาพระเรียกว่าโยนิโสมนสิการครั้งพุทธกาลเวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโยมเขาจะนั่งฟังกันอย่างเงี่ยหูฟังเลยจนจะขึ้นบ้านไฟจะไหม้บ้านไม่สนใจนะฟังธรรมเขาเรียกว่าเงี่ยหูฟังฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าแล้วหลายหลายคนเมื่อได้ฟังธรรมแล้วจึงเกิดอาการที่เขาเรียกว่าเหมือนหงายของที่คว่ำอยู่เหมือนเปิดของที่ปิดอยู่เหมือนจุดประทีปไว้ในที่มืดเหมือนกับที่ผู้ที่ชี้ทางให้กับผู้ที่หลงผิด ดังนี้เป็นต้น มีหลายหลายครั้งที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม แล้วหลายคนก็บรรลุธรรมอย่างที่ท่านพระครูไพโรจน์วรธรรมได้กล่าวไว้ในวิวัตยสูตรวิมุตตยสูตรว่าพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของการหลุดพ้น หนึ่งหลุดพ้นเพราะการปฏิบัติธรรมสองหลุดพ้นเพราะการฟังธรรมสามหลุดพ้นเพราะการใคร่ครวญธรรมสี่หลุดพ้นเพราะการสาธยายธรรม อ่าดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายถ้าญาติโยมมีบุญฟังอาตมาบรรยายธรรมก็อาจจะเข้าถึงธรรมได้จะเป็นคนที่สละจากความตนีความตนีนี้มันอยู่ในใจมาเนิ่นนานมาแล้ว มันอยู่ในเนิ่นจากในเนิ่นนานมาแล้วเปรียบอุปมาเหมือนน้ำถ้าทรัพย์ที่โยมมีอยู่เนี่ยเปรียบเป็นน้ำก็คือเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำจากน้ำเก่าออกไปเอาน้ำใหม่เข้ามาไม่ได้มีตักกะเขาเรียกว่าตักกะป่วยๆยิ่งให้ก็ยิ่งหมดไม่ใช่นะอย่างโตเทยพราหมณ์มีตักกะป่วยๆโตเทยพราหมณ์เป็นพราหมณ์ปุโรหิตมีทรัพย์มหาศาลไม่เคยทำบุญไม่เคยใส่บาตรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่ทัพพีเดียว ครั้นตายไปไปเป็นลูกสุนัขพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินออกบิณฑบาตก็ยังเห่า จึงบอกกับลูกของโตเทยพราหมณ์คือสุภมานพว่าสุภมานพบิดาของเธอเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยใส่บาตร